สวัสดีค่ะเด็กๆ พอดีว่า เรื่องกราฟนะคะ งานที่ครูสั่งเรื่องของรูปภาพเรือใบครูสั่งงานเราไปแล้วมีเพื่อนบางห้องนะคะทำแล้วทำไม่ได้เพื่อนมีปัญหานะคะ ดังนั้นครูก็เลยมาอัดเป็นคลิปไฟล์วิดีโอคลิปที่ 3 ให้กับเรานะคะเริ่มต้นในการทำนะคะ ให้เราวาดรูปภาพกราฟแกน x กับแกน y พร้อมเติมตัวเลขให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเริ่มต้นทำรูปภาพรูปเรือใบ ทีนี้วิธีการทำค่ะ ให้เรานะคะลูกกำหนดคู่อันดับค่ะ คู่ที่ 1 ค่ะ คือคู่อันดับเลขแรกคือ-2กับ6ครูเขียนลงไปด้านนี้นะคะ-2กับ6ครูเขียนเสร็จแล้วครูก็ทำการ นะคะมาหา เส้นคู่อันดับนะคะ จากโจทย์นะลูก ให้เรานะคะสมมุตินะคะ ใช้ปากกาก็ได้นะคะ ใช้ไปลากไปหาเส้นเลข6เลข2อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ เลข6อยู่ด้านบน ลากขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วลากจุดมาเชื่อมโยงตัดกันเหมือนในคลิปที่1นะคะ เสร็จแล้วทำการจุดเขียนไว้ค่ะ-2กับ6ใส่ไว้คู่ที่1คู่ที่2ค่ะ คือเลข3กับเลข4ครูก็หาต่อค่ะ เลข3อยู่ฝั่งนี้ ของแกน x เลข4ของแกน y อยู่ด้านบนค่ะ ลากไปหากันนะคะครูก็ลากไปหากันเจอจุดตัดใส่วงกลมจุดตัดเขียนเลข3กับเลข4นะ คู่อันดับคู่ที่3ค่ะ คือ-2กับ1ครูก็เขียนนะคะ-2อยู่ตรงนี้ เส้น ที่1ค่ะ เลข1อยู่ไหน อยู่ด้านบนตรงนี้-2ไปหาเลข1ลากขึ้นไปนะคะ หาเลข1มันทับเส้นกันก็ไม่เป็นไรนะคะ เลข1อยู่ตำแหน่งนี้ เจอจุดตัดแล้วใส่จุดตัดเขียนไว้ค่ะ-2กับ1เส้นที่4ค่ะ คือ-2คู่กับ-2ค่ะ-2คู่กับ-2อยู่ตรงไหน-2อยู่ตรงนี้ นะคะ ของแกน x เลข-2ของแกน y อยู่ด้านล่างค่ะครูก็ลากลงมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วลากเส้นเชื่อมโยงตัดกัน เราจะเกิดเป็นจุดตัดขึ้นมาเขียนนะคะ-2กับ-2นี่ได้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วคู่ที่3ค่ะ คือเลข-6กับ-2โทษทีค่ะ คู่ที่5ค่ะ คู่ถัดไปตัวที่5 -6กับ-2อยู่ตรงไหน-6อยู่ตำแหน่งนี้-2อยู่ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ลากลงมา หากัน เมื่อเจอแล้วทำการเขียนจุดตัดค่ะ ได้-6กับ-2ต่อไปคู่อันดับคู่ที่6ค่ะ ได้5กับ-2ค่ะ เราก็หาค่ะเลข5อยู่ฝั่งนี้-2อยู่ด้านล่างเนาะ ลากลงมาด้านล่าง นะคะ เจอไหม นี่นะคะ เจอแล้ว เลข5กับ-2ค่ะ เสร็จแล้วใส่ ตัวต่อไปคู่อันดับตัวต่อไปค่ะ คือเลข3กับลบ5เลข3กับลบ5เลข3อยู่ตำแหน่งนี้ นะคะ เลข3อยู่ตำแหน่งนี้ วางแล้วนะคะลบ5อยู่ด้านล่างค่ะลากลงไปด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วลากมาเชื่อมโยงตัดกันมันก็จะได้คำตอบมาคือเลข3กับลบ5ส่วนคู่อันดับคู่สุดท้ายนะคะคือเลข4ลบ4กับลบ5ค่ะ ลองทำลบ4อยู่ฝั่งนี้ ลบ5อยู่ด้านล่างเหมือนกันค่ะลากเส้นมาหากัน นะคะเจอจุดตัดและเขียนเป็นจุดตัดได้ลบ4กับลบ5ดังนั้นเลขคู่อันดับเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหาเป็นคู่อันดับเรียบร้อยตามในนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด8ตัว8คู่อันดับเมื่อทำการวาดเขียนลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะให้เรานะคะใช้ปากกาสีแดงเป็นสีที่แตกต่างกับสีน้ำเงินหรือดินสอนะคะ ลากเส้นเชื่อมโยงจุดทุกจุดประกอบกันให้เป็นรูปเรือใบ เราจะเริ่มต้นลากตามคู่อันดับก็ได้ค่ะคู่อันดับคู่ที่1ค่ะคือลบ2กับ6อยู่ตำแหน่งนี้ กับตัวที่2ค่ะคือเลข3กับ4เราก็ลากไปหากันครูลากนะคะ ครูลากไปเชื่อมโยงหากันเห็นสีแดงเนาะ เมื่อเสร็จแล้วตัวที่3ค่ะลบ2กับ1ค่ะครูก็ลากไปหาลบ2กับ1ตัวที่4ค่ะลบ2กับลบ2มันอยู่ด้านล่างครูลากลงมาหากัน ลองดูนะคะมันจะทับเส้นอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็เน้นให้มันเป็นเห็นสีแดงถูกไหมคะ เส้นนี้มันคือเส้นเดียวกันเชื่อมต่อกับจุดที่1ขึ้นมาด้านบนดังนั้นเราก็ต้องลากลงไปตอนนี้เราจะได้ลักษณะเสาของเรือใบแล้วก็ใบของเรือใบนะคะต่อไปจุดถัดไปค่ะลากจากจุดลบ2กับลบ2ไปหาลบ6กับลบ2ค่ะตาม ที่เราทำจุดไว้ เสร็จแล้วลบ6กับลบ2อยู่ตรงนี้เขาให้หาตัวถัดไปอีกตัวที่5คือ5กับลบ2อยู่ฝั่งนี้ลากย้อนกลับไปหากันค่ะ ลากย้อนกลับไปหากันเน้นสีให้เห็น เมื่อถึง5กับลบ2ขีดจุดแล้วสิ้นสุดตรงนี้ถูกไหมคะเสร็จแล้วตัวถัดไปคือลบ3โทษทีค่ะคือ3กับ5ครูก็ลากมาหา3กับ5ตัวถัดไปจาก3กับลบ5ไปหาเลขลบ4กับลบ5ค่ะครูก็ลากไป ลบ4กับลบ5อยู่ตำแหน่งนี้ เสร็จแล้วมันเหลืออีก1จุดที่เราต้องลากก็คือเอาจากจุดสุดท้ายไปหาจุด อีกจุดหนึ่งที่กำหนดไว้ในนี้มันจะได้เป็นรูปของเรือ ตามรูปภาพนะคะเส้นสีแดงเราจะได้ออกมาเป็นลักษณะของรูปเรือใบนะคะครูหวังว่าครูทำคลิปแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับเราและทำให้เราทำงานได้แล้วส่งใบงานครูนะคะงั้นครูจะรอรับเรา ส่งใบงานแล้วกันนะคะครูรอเช็คนะคะลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ